The Lover สถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะ ใครที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้นะ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะไปพบรักกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนทางไกลนะ มีเรื่องของระยะทางนะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เป็นอาจจะเป็นต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่อยู่กันคนละจังหวัดคนละอำเภอแบบนี้ก็ได้นะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะดีลความสัมพันธ์กันมานานนะ แล้วก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนในตอนนี้นะ คุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะ แล้วก็อาจจะมีคำถามในใจบางอย่างนะ แต่คุณก็ไม่ได้ปล่อยมือจากสถานการณ์นี้นะ ยังยังมั่นใจนะ ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ปล่อยวางอะไรง่ายๆนะ คือยึดเอาไว้ถือเอาไว้นะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนี่ย คุณก็นะยังมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ คุณปักหลักหรือคุณอาจจะเลือกคนคนนี้แล้วก็ได้เช่นกันนะ สถานการณ์ของคุณนะ ทีนี้มันมีปัญหาในเรื่องของการรอคอยขึ้นมานะ รอคอยความชัดเจนนะ คุณอาจจะต้องการคำตอบบางอย่างหรือคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการพลัดพรากกันไปนะ แต่คุณอยากที่จะให้เขากลับมานะ อยากจะได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะ หรืออาจจะมีความคิดเห็นที่มันไม่ลงรอยกันก่อนหน้านี้นะ เป็นเรื่องของความคิดก็ได้เช่นกันนะไพ่นะบอกว่านะไพ่เตือนของคุณนะ บอกว่าให้คุณปล่อยวางนะ สถานการณ์นี้ไปนะ ให้คุณปล่อยวางสถานการณ์ที่มันครอบงำคุณอยู่นะ เป็นในเรื่องของความเสียอกเสียใจหรือความเสียดายนะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ในสิ่งที่มันจบไปแล้วนั่นเองนะ ให้คุณมีสติมากยิ่งขึ้นนะ คุณอาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจในครั้งนี้นะ เรื่องนี้ปัญหานี้มันอาจจะยืดเยื้อยาวนานมานานแล้วนะ คุณอาจจะมีการพลัดพรากจากคนที่รักนะ จะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ ช่วงนี้นะเป็นช่วงของคุณจะต้อง ปล่อยวางนะแล้วก็ทำความรู้สึกเยียวยานะตัวเองให้ดีขึ้นมานะไพ่บอกว่า ให้คุณปล่อยสถานการณ์นี้ออกไปนะและสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆนะที่ ดีกว่าเดิมนะสิ่งดีๆเนี่ยรอคุณอยู่นะขอให้คุณปล่อยวางสถานการณ์ความคิดลบ คิดเยอะคิดมากนะเกี่ยวกับสถานการณ์ความพลัดพรากผิดหวังนะมันก็เป็นเรื่องของสัจธรรมนะในชีวิตของคุณนะ และในชีวิตของทุกๆคนก็เช่นกันนะทุกคนก็ต้องเจอการเกิดแก่เจ็บตาย นะเจอสถานการณ์เหล่านี้พลัดพราก ผิดหวังเสียใจนะเขาคนนี้อาจจะ ไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรกนะ อาจคุณอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางตั้งแต่แรกก็ได้นะเขาถึงได้ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณนะคุณจะรอคอยสถานการณ์นี้ไปเนี่ยตลอดมันไม่ได้นะคุณจะต้องมี การปรับ balance นะไพ่ของ Strength ขึ้นมาคุณจะต้องปรับ balance อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานดีๆนะให้สิ่งดีๆได้เข้ามาบ้างนะมันมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นะมีใครบางคนนะหรือมีโอกาสดีๆเนี่ยที่รอให้คุณตัดสินใจอยู่นะ ไพ่ของถ้วยนะที่อยู่ข้างหลังข้างหลังผู้ชายคนนี้นะเขารออยู่นะแต่คุณแค่คุณไม่ได้หันมามองนะคุณยังจมอยู่กับความทุกข์นะโอกาสดีๆเรื่องราวดีๆนะกำลังรอคุณอยู่ขอให้คุณปล่อยวางสถานการณ์นี้นะแล้วก็ ฮิวนะเยียวยาจิตใจตัวเองนะคุณอาจจะได้สิ่งที่ดีนะ มากกว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้ด้วยซ้ำนะสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นะ พลังงานพวกนี้เป็นพลังงานที่มัน เขาเรียกว่าพลังงานคุณอาจจะถูกครอบงำโดย โดยบางสิ่งบางอย่างหรือมี พันธสัญญาหรือคุณและเขาเนี่ย มีพันธสัญญาหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ คุณไม่สามารถที่จะตัดเขาได้เขาอาจจะเป็นคนรักของคุณในอดีตชาติก็เป็นได้มันเหมือนมีสายสัมพันธ์บางอย่างที่ฉุดรั้งคุณนะและครอบงำคุณนะคุณยากที่จะปล่อยวางนะแต่ไพ่บอกว่า ต่อให้มันยากเนี่ยคุณก็สามารถที่จะจัดการได้นะไพ่ของหนึ่งดาบนะให้ใช้ สติปัญญานะในการคิดแก้ไขปัญหานะค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะแล้วคุณจะ จัดการสภาวะนี้ได้นะ คุณอาจจะไปเจอ ในลักษณะของคู่กรรมนะที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างการเดินทางของคุณและเขาค่อนข้างที่จะมีบาดแผลพอสมควรนะคุณจะต้องเรียนรู้นะแล้วก็เติบโตจากประสบการณ์จากความเจ็บปวดในอดีตของคุณนะ และคุณก็จะได้บทเรียนจากเรื่องนี้ด้วยนะไพ่ของ The Hangman เนี่ยให้คุณมองต่างมุมนะว่าอย่าพยายามไปโทษตัวเองนะและ อย่าโทษผู้อื่นนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในการที่คุณและใครมาเจอกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ วิบากกรรมนะคุณและเขามีบุญและกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาเพราะฉะนั้น นะไม่ต้องโทษผู้อื่นและไม่ต้องโทษตัวเองนะให้มองกลับกันนะว่าสถานการณ์นี้ นะให้บทเรียนอะไรกับเรานะหรือให้สิ่งดีๆกับเราอย่างไรบ้างนะให้คิดแบบนี้นะแล้วคุณจะ สามารถที่จะหลุดพ้นหรือมีอารมณ์ความรู้สึกที่มันดีขึ้นได้นะ สถานการณ์นี้สร้างมาเพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะให้คุณเติบโตจากความเจ็บปวดนะและเมื่อคุณรักตัวเองได้เนี่ยคุณจะเห็นคุณค่าของความรักนะคุณจะไม่ได้ปล่อยให้ใครบางคนหลุดมือคุณไปนะที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะหรือความต้องการที่จะครอบครองจนมากเกินไปนะเพราะว่ามันมีไพ่ของเดวิลขึ้นมาเนี่ย การรักที่ มีความอารมณ์ความใคร่หรือมีในเรื่องของกิเลสเข้ามาคุณอาจจะอยากครอบครองคนคนนี้จนมากเกินไปนะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกควบคุมนะไม่เป็นอิสระนะเพราะว่าจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนนะต้องการอิสระต้องการความสงบนะ ความรักที่มีเงื่อนไขนะการที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะมันจะไม่ใช่ความรักที่จะนำพาให้คุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงนะคุณจะต้องเข้าใจสัจธรรมตรงนี้นะไพ่บอกแล้วก็ ปล่อยวางนะปล่อยวางความรู้สึก อารมณ์ที่มัน ขุดข้องขุ่นข้องหมองใจนะอารมณ์ความเสียดาย อารมณ์ความรู้สึกโทษตัวเองโทษผู้อื่นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการจับวางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะท่าน จัดการสถานการณ์นี้ให้คุณได้เติบโตได้เรียนรู้นะให้ คุณได้มีการพัฒนาเลื่อนขั้นทางจิตวิญญาณขึ้นไปนะและบทใหม่ของชีวิตของคุณนะถ้าคุณ ปล่อยวางได้หลุดออกจากสถานการณ์นี้ได้คุณจะเจอสิ่งที่ดีนะ นั่นเองนะคุณจะเจอสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นสิ่งที่รอคุณอยู่แต่แค่คุณไม่ได้หันมามองเท่านั้นเองนะ สถานการณ์ความรักที่ไม่ได้เท่าเทียมนะถึงคุณ ฉุดรั้งนะหรือ ดึงดันนะในสถานการณ์นี้คุณก็จะไม่เจอความสุขที่แท้จริงนะเพราะคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนของคุณตั้งแต่แรกนะเขามาเพื่อที่จะให้บทเรียนคุณบางอย่างให้คุณเติบโตถึงแม้คุณและเขาเนี่ยจะเป็น คนที่มีบุญสัมพันธ์และกรรมสัมพันธ์กันมาจากอดีตชาติแต่เรื่องราวที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นการรื้อฟื้นนะรื้อฟื้น วิบากของคุณรื้อฟื้นให้คุณจำได้ว่าคุณและเขาเคยรู้จักกันคุณและเขาเคยมีวิบากกรรมเรื่องนี้กันมาก่อนในอดีตชาติและคุณจำเป็นที่จะต้องมาแก้ไขนะหรือมาหลุดออกจากสถานการณ์นี้ได้แล้วนะในภพชาตินี้นะเรื่องนี้เนี่ยจึงวนมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณตื่นรู้ เพื่อให้คุณตระหนักถึงการรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะเมื่อคุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น เท่ากับคุณได้หลุดออกจากวงจรนะวงจรของ ความไม่ชัดเจน วงจรของความไม่ยุติธรรมนี้นะ เมื่อคุณได้หลุดออกปุ๊บนะ คุณจะเจอสิ่งที่ดี นี่คือการแก้ไขปัญหานะ นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนให้คุณระลึกได้นะ ถึงคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณและถึงสถานการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะ ถ้าในภพชาตินี้เรื่องนี้ยังไม่เคยเกิด หมายความว่าในอดีตภพชาติคุณและเขาเคยเจอกันแล้ว และเรื่องราวแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แต่คุณไม่สามารถที่จะออกจากสถานการณ์นั้นได้ มันจึงตามมาหาคุณในภพชาตินี้เพื่อให้คุณเรียนรู้และแก้ไขนะ ที่จะปล่อยวางนะ ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดและปล่อยวางคนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณนะ เขาไม่ใช่คนที่มีคุณค่า หรือสมควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไปนะ เป็นคนที่ทำร้ายคุณนะ อาจจะทำให้คุณบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายและจิตใจความรู้สึกนะ เขาไม่ได้มีคุณค่า ไม่ได้เหมาะสม สมควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณนะ คุณก็ควรที่จะปล่อยวางคนคนนี้ออกไปนะ แล้วก็เรียนรู้จากสถานการณ์นี้มันสอนให้คุณเติบโตได้อย่างไรบ้างนะ แล้วไปต่อนะ คุณจะเจอสิ่งที่ดีนะ ถ้าเกิดคุณปล่อยวางจากสถานการณ์นี้ได้นะ คุณจะเจออะไรนะ เรามาดูกันนะ โอกาสดีๆที่ว่านะ โอกาสดีๆที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณนะ ที่คุณควรจะได้ คือเรื่องอะไรนะ ให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ คุณจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ได้ความเข้มแข็งนะ ได้ความเข้มแข็ง The Sun เนี่ย คุณจะได้ความสำเร็จนะ ถ้าเกิดคุณปล่อยวางเรื่องนี้แล้วนะ คุณจะมีความเข้มแข็งขึ้น คุณจะได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ จะหันหลังให้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะ และคุณจะมีความสดใสนะ มีความอบอุ่นนะ มีแสงวันใหม่ของพระอาทิตย์ส่องเข้ามานะ ชีวิตคุณเนี่ย จะได้เดินไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะ โดยที่ไม่ติดขัดนะ คุณจะไม่เจอความเจ็บปวด คุณจะไม่เจอปัญหาและอุปสรรคนะ เรื่องราวร้ายๆมันออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะ สิ่งที่คุณที่จะได้เจอคือความสำเร็จนะ ชัยชนะของคุณนั่นเองนะ Six of Swords นะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ ที่ผ่านมาค่อนข้างเหนื่อยนะ คุณค่อนข้างที่จะแบกรับนะ ภาระหรืออารมณ์ความรู้สึกที่คุณเองไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ สิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วนะ ความเพียรพยายาม การทุ่มแรงทุ่มใจนะ การดูแลเสียสละผู้อื่นนะ ปกป้องผู้อื่น แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อผู้อื่นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ หลังจากนี้นะคะ สถานการณ์จะเปลี่ยนเมื่อคุณออกจากวัฏจักรวงจรเดิมๆนะ แล้วทำพลังงานของตัวเองให้ดีนะ รักตัวเองมากยิ่งขึ้น อยู่กับตัวเองให้มีความสุขนะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเป็นในเรื่องของความยุติธรรมนะ แปดดาบ คุณจะเจอหนทางของปัญหาและคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์มีจิตสัมผัสที่ดีนะ สามารถที่จะกลายเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะ สิ่งไหนที่เข้ามาแล้วมันเป็นอุปสรรค มันเป็นสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ มันเป็นสิ่งที่มาบดบังคุณนะ หรือทำให้คุณรู้สึกอึดอัดขัดใจเนี่ย คุณจะสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเด็ดขาดนะ คุณเป็นคนที่ คุณจะกลายเป็นคนที่เด็ดขาดเฉียบแหลมในเรื่องของสติปัญญาคำพูดและนะ สามารถปล่อยวางได้ด้วยนะ การที่คุณจะตัดใครสักคนน่ะ มันจะไม่เหมือนในอดีตนะ ในอดีตเนี่ยคุณตัดแล้วคุณก็ยังโหยหา คุณยังคิดถึงอยู่แต่นะ ในอนาคตเนี่ยคุณจะตัดแล้วทิ้งเลยนะ คุณจะปล่อยวางได้แบบปุบปับฉับพลัน คุณเป็นคนเด็ดขาดชัดเจน แล้วก็รู้เป้าหมายของตัวเองได้ดีนะ